ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม หนึ่งกระบี่กวาดผจญวีรชนก้มศีรษะ ในที่สุดก็เผยท่าแท้ออกมาแล้วหรือ ฉินมู่หัวเราะยกมือขึ้นพลิกโต๊ะอาหารแต่หญิงเฒ่าชายชราก็ลงมือพร้อมกันอย่างไม่คาดฝัน ทั้งสองคนกดมือลงไปบนโต๊ะฉินมู่ออกแรงพลิกแต่ก็พลิกให้โต๊ะปลิวกระเด็นไปไม่ได้ มีพวกข้านายน้อยเจ็ดอย่าคิดที่จะคว่ำโต๊ะได้ หญิงเฒ่าและชายชราเผยยิ้มบางแต่ทันใดนั้นหน้าก็แดงก่ำแขนของทั้งสองคนลั่นเปรียเปรียแทบจะถูกเขางัดให้ลุกขึ้นมาด้วยในใจต่างก็สะท้านหวั่นไหวลำดับเจ็ดแห่งปราสาทแผ่ไพศาลพละกำลังกายเนื้อแข็งแกร่งเหลือเกิน พวกเขาเป็นตัวตนบรรลุเต๋ามาสี่ถึงห้ากันจักรวาลแม้ว่าจะถูกปิดผนึกและตรึงสะกดเอาไว้ที่นี่แต่ก็ยังทรงพลังเป็นอย่างยิ่งกระนั้นพวกเขากลับถูกฉินมู่งัดจนแทบจะลอยขึ้นมา มือและเท้าของเด็กสาวคล่องแคล่วฉับไวชามในมือลอยขึ้นไปบนอากาศพลิกคอว้ำลงมาจะคว่ำใส่หน้าฉินมู่ ให้เจ้ากินผลไม้ดีๆไม่ชอบงั้นวันนี้เจ้าก็กินของร้ายๆไปเถอะฉินมู่รู้สึกขาวว่าไปหมดมิติอวกาศในชามหดย่ออย่างรวดเร็วเหมือนกับภาพข้างหน้าขาวหมู่นวลไปหมดแม้แต่กายเนื้อและจิตวิญญาณดั้งเดิมก็หมู่นวลไปด้วยชามนี้หมายที่จะลากเขาเข้าไปข้างในอย่างไม่คาดฝัน ดวงตาที่สามบนหน้าผากของฉินมู่ลืมขึ้นมาแสงม่วงปฐมโกลาหลสาดส่องออกไปทำให้มิติอวกาศบิดเบี้ยวตลอดทางกระแทกเข้าใส่ก้นชาม เจ้าใช้ทักษะเทวะได้หรือเด็กสาวแขนสั่นระริกชามในมือแตกพังไปทันใดนั้นก็กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะระดมโจมตีใส่ฉินมู่ด้วยมือและเท้าอย่างบ้าคลั่ง ฉินมู่งัดโต๊ะขึ้นหนึ่งมืองัดอีกหนึ่งมือต้านรับการโจมตีของเด็กสาว พละกำลังของเขามหาศาลไม่กี่กระบวนท่าก็ซัดเด็กสาวบนโต๊ะให้ปลิวกระเด็นไป เด็กสาวจุกแน่นร้องออกมาเขาสามารถใช้ทักษะเทวกายเนื้อก็แข็งแกร่งจนแปลกประหลาดพวกเจ้าระวังให้ดี ปังเด็กสาวกระแทกชนต้นไม้ใหญ่สะท้านจนแสงเต๋าและคีตาเต๋าปะทุออกมาจากต้นไม้อย่างฉับพลันดูวิจิตรการ ที่ด้านหลังฉินมู่หญิงซักผ้ายิ้มหยันและกล่าวว่าสุราคารวะไม่ชอบชอบสุราจับกรอกนายน้อยเจ็ดเจ้าก็ชอบการบังคับใช่ไหม ไม่รู้ว่านางเอาไม้ทุบผ้าออกมาจากไหนเหวี่ยงเข้าใส่ด้านหลังศีรษะของฉินมู่อย่างโหดเหี้ยม ด้านหลังศีรษะของฉินมู่มีวงแสงระเบิดออกมาทันทีปราณโกลาหลพวยพุ่งในปราณโกลาหลมีท้องพระโรงโกลาหลสูงตระหง่านต้านทานไม้ทุบนี้เอาไว้ ส่วนตรงกันข้ามกับฉินมู่คนเชือดหมูหนุ่มนามว่าช้างน้อยก็เอื้อมมือชักมีดอันปักอยู่กลางโต๊ะขึ้นมามีดเทวะอยู่ในมือเขาฉินมู่ก็ขนลุกวาบไปทั่วสารพางกาย ที่ทำให้เขารู้สึกคุกคามมากที่สุดมิใช่หญิงเฒ่าชายชราหญิงซักผ้าหรือเด็กสาวแต่เป็นคนหนุ่มผู้นี้ ผู้คนเหล่านี้ถูกนายน้อยใหญ่ปิดผนึกพลังวัดเอาไว้ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้ทักษะเทวะได้ต้องอาศัยก็แต่พละกำลังของกายเนื้อตนเอง แต่ผู้คนเหล่านี้ต่างก็มีวิชาฝีมือของตัวตนบรรลุเต๋าทักษะเทวะของพวกเขามีฤทธิ์เดชร้ายกาจแต่ทักษะเทวะใช้ไม่ได้กำลังฝีมือก็เหลืออยู่ไม่มากมีแต่ชายหนุ่มนามช้างน้อยที่มัคคาวรยุทธ์ไม่ธรรมดาเขานั้นเหมือนกับคนแล่เนื้อเสียมากกว่าอันฝึกปรือวิชาบูจนถึงสุดขีดขั้ว แน่นอนว่าช้างน้อยมิได้บรรลุเต๋าด้วยวิชาบูหากว่าช้างน้อยบรรลุเต๋าด้วยวิชาบูนายน้อยก็ไม่สามารถตรึงสะกดเขาเอาไว้ได้เวทปิดผนึกจะทำอะไรเขาไม่ได้และเขาก็อาศัยเพียงแค่พละกำลังกายเนื้อก็สามารถแข่งข้าได้สี่ทิศแปดทาง เขาบรรลุเต๋าด้วยการแข่งข้ารังสีฆ่าฟันแข็งแกร่งยิ่งนักถึงกับเหนือล้ำกว่าอาถรรพ์สวรรค์และมีดปริศนาประหารเทพน่าจะด้วยการแข่งข้าตัวตนบรรลุเต๋าจึงบ่มเพาะเต๋าแห่งการแข่งข้าขึ้นมา แม้กระนั้นเขาก็สังหารสับชีวิตมามากมายเกินไปการฝึกปรือวิชาบูของเขาผนวกกับรังสีฆ่าฟันก็กล่าวได้ว่าเป็นตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในหมู่บ้าน แม้ว่าพลังวัดของเขาจะถูกนายน้อยใหญ่ตรึงสะกดเอาไว้แต่ก็เพียงพอที่จะคุกคามชีวิตของฉินมู่ มีดของเขาอยู่ในมือพลังชีวิตเข้มข้นแข็งแกร่งเกิดมีปรากฏการณ์พันล้านซากสอพลอยฟ่องอยู่ในทะเลโลหิตที่เนืองนองเป็นท้องทาน ในปรากฏการณ์นั้นก็มีพฤกษาเต๋าที่ถูกฟันลงเป็นสองท่อนและผลเต๋าอันผ่าแหวกรวมทั้งซากร่างของตัวตนบรรลุเต๋าที่ถูกตัดศีรษะอันน่าสะพรึงกลัวอย่างสุดขีด ฉินมู่ละทิ้งไม่ใส่ใจหมูที่กำลังวิ่งเข้ามาพลิกฝ่ามือทันใดกระบี่ภัยพิบัติปรากฏเข้าไปต้านทานมีอันช้างน้อยฟันเข้ามา แดนสวงบุกเบิกฟ้าช้างน้อยฟันจากบนลงล่างฉินมู่ฟันออกไปในแนวราบ กระบี่และมีดปะทะกันผู้คนในบริเวณก็สีหน้าแปรเปลี่ยนหญิงเฒ่าและชายชราไม่มัวแต่กดโต๊ะเอาไว้อีกต่อไปสองคนสี่ฝ่ามือโจมตีไปที่ฉินมู่พร้อมๆกันสี่แขนระดมถล่มจู่โจมไปราวพายุบุแคม แม้แต่ที่ใต้โต๊ะสี่เท้าของสองคนก็โจมตีฉินมู่อย่างบ้าคลั่ง พวกเขาโจมตีเข้ามาพร้อมๆกันและทันใดนั้นรอบกายของฉินมู่ก็ปรากฏห้าเหมืองแร่ดึกดำบรรพ์ไทอี้ไทชูไทฉืออไทสู้และไทจือห้าเหมืองแร่กดลงมาพร้อมๆกันทับลงไปยังผู้เฒ่าทั้งสอง อีกฟากหนึ่งเด็กสาวที่ถูกฟาดไปชนพฤกษาเต๋าก็ปลิดผลเต๋าลงมาทันทีกัดลิ้นอย่างดุดันและพ่นโลหิตลงไปบนผลเต๋าพลานุภาพในผลเต๋าพวยพุ่งออกมาทะลวงเข้าใส่ฉินมู่ ผลเต๋าพุ่งไปเหวนรกซากวินาศแห่งจุดจบก็ปรากฏกลืนผลเต๋าเข้าไปในเหวนรก ทว่าสุกรก็ลุกขึ้นยืนด้วยสองขาหลังเขี้ยวงอกออกมาดวงตาดุจกระดิ่งทองเหลืองปากและจมูกงวงติดกันขนที่คอยาวและคมกริบราวกับเข็มเหล้อมอควานมือมหึมาคว้าพฤกษาเต่าทั้งต้นเอาไว้และใช้ฟาดใส่ฉินมู่อย่างอำมหิต ปังฉินมู่ยังคงนั่งนิ่งต่อหน้าภยันตรายอย่างไม่ไหวหวั่นแต่ทว่าพฤกษาจักรวาลของเขาปรากฏขึ้นมากิ่งก้านสาขาแผ่ออกไปราวกับเวิ้งฟ้าสกัดกั้นพฤกษาเต๋าของสุกรตัวนั้น หญิงซักผ้าเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ไม้ทุบในมือของนางระดมฟาดอย่างไม่คิดชีวิต แต่ถึงแม้ว่ากำลังเถื่อนของนางจะไร้สิ้นสุดท้องพระโรงโกลาหลก็ขวางกั้นเอาไว้ข้างหน้านางเสมอ ทำให้นางไม่อาจเข้าประชิดตัว กระบี่ที่ฉินมู่ฟันออกไปก็ราวกับเต๋าราวกับเต๋ายิ่งใหญ่อันครบสมบูรณ์ปะทุพลานุภาพทั้งหมด ส่วนพลานุภาพของเต๋ายิ่งใหญ่นี้ก็ผ่าโกลาหลให้แยกออกจากกันบุกเบิกสวรรค์และพิภพ อะไรคือกระบี่เต๋า นี่แหละคือกระบี่เต๋า ปรากฏการณ์ทั้งหมดด้านหลังช้างน้อยหายวับ ปรากฏการณ์ใหม่ผุดขึ้นมา ราวกับว่าน่านฟ้าถูกบุกเบิกให้แผ่ขยายออกไป แสงเต๋าแหวกผ่านทะเลโลหิตอันไพศาล ฟ้าและดินใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้นจากโกลาหล ที่เอวของเขามีรอยเลือด พลานุภาพที่อยู่ในแดนสวงแยกฟ้าดินระเบิดออกมา คลื่นกระแทกอันรุนแรงถาโถมออกไปทั่ว สารทิศซัดให้ผู้คนปลิวกระเด็น สุกรเทพยดานั้นปกพฤกษาเต๋าลงกับพื้น เท้าก็จิกแน่นใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อปักพฤกษาเต๋าให้มั่นคงแต่ทว่าพฤกษาเต๋าก็ถูกผลักออกไปพร้อมกับเขาอย่างต่อเนื่อง ครูดกับพื้นเป็นรอยลึกสามรอย ปัง เขากระเด็นไปชนกับบ้านข้างหลังและบ้านก็พังทลายลงมาทันที อีกฝั่งหนึ่งชายชราและหญิงเฒ่าเหินทะยานตวาดแล้วตวาดอีกแม้ว่าผู้เฒ่าทั้งสองจะแก่ชราแต่มือและเท้าก็ยังดุดันรุนแรงอย่างเหนือธรรมดา ทลายฝ่าเวทปิดผนึกห้าเหมืองแร่ ร่างทั้งสองคนแยกออกจากกันต่างก็เหยียบยืนบนพฤกษาเต๋าของตน และกล่าวอย่างขึงขัง ราชันชาง เด็กสาวที่ถูกเหวนรกซากวินาศแห่งจุดจบกลืนเข้าไป ก็หลุดออกมาในพริบตาถัดมาพร้อมกับผล เต่าของตนถูกคลื่นหางเลขอขอองค์การโจมตีจนกลิ้งหลุนหลุนไปอีกหลายตลบและลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก ส่วนหญิงซักผ้าก็ขวางไม้ทุบผ้าไว้ตรงหน้าอย่างไม่ยอมแพ้ นางต้องถอยกรูดกรูดออกไปอย่างต่อเนื่องรังสีแสงสาดส่องออกมาจากบ่อน้ำซักผ้า และน้ำในบ่อก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นน้ำค้างเต๋า พลันเกิดเมฆหมอกอันเปล่งแสงเรืองรอง ราวกับฟองคลื่นในมหาสมุทร ราชันชาง สีหน้าของนางโศกเศร้าและตกใจต้านทานคลื่นหางเลขด้วยความยากลำบาก และทันใดนั้นก็รีบหันไปมองช้างน้อย เห็นแต่ว่าที่เอวของราชันช้างมีรอยแผล โลหิตไหลซึมออก ตะ มีดในมือของเขาจู่ๆก็หักครึ่งร่วงลงกับโต๊ะที่เหลือในมือของเขาก็มีเพียงแค่ด้ามของมัน สุกรเทพยดาคำรามอย่างดุร้ายทุ่มร่างเข้าจู่โจมกีบเท้าตะบึงมาบดขยี้ก้อนหินพลิกดินให้กระจุยกระจายร่างของเขาใหญ่โตมโหฬารควงพฤกษาเต๋าใช้กระบวนท่าฟ้าเจ็ดดาวเหนือเข้าใส่ฉินมู่อย่างดุดัน จูซานทงหยาบนพฤกษาเต๋าอีกสองต้นชายชราและหญิงเฒ่ารีบตะโกนไป สุกรเทพยดากระโดดเหวี่ยงพฤกษาเต๋าฟาดลงมาอย่างดุดัน ฉินมู่ไม่เงยหน้ากระบี่ภัยพิบัติในมือฟันฉวดฉวดเข้าต้านรับสุกรเทพยดาแสงโลหิตปรากฏขึ้นมากลางอากาศจูซานธงร่วงหล่นขาหน้าหล่นลงอ่างหนึ่งขาหลังลงอ่างหนึ่งหัวหมูหล่นลงอ่างหนึ่งเครื่องในหล่นลงอีกอ่างหนึ่งและหางก็ถูกหั่นอย่างเรียบร้อย ทั้งหมดเรียงรายอยู่บนจานหั่นอย่างเสมอกันฉินมู่ยกมือวูบอีกจานลอยเข้ามาเขย่ามือเบาๆผลเต๋าสามลูกก็ร่วงหล่นเรียงรายลงบนจาน พฤกษาเต๋าล้มลงกับพื้นด้วยเสียงกัมปนาทอย่างรากลงดินกิ่งก้านพฤกษาวิเศษแกว่งไกวแต่ผลเต๋าบนพฤกษาเต๋าหายวับอย่างไร้ร่องรอยกลับถูกฉินมู่ใช้กระบี่ฟันลงมา วางไว้ในจานน้อย ฉินมู่เก็บกระบี่กลับเข้าฝักและปักฝักกระบี่ภัยพิบัติไว้ข้างๆกล่าวด้วยรอยยิ้มฝีมือทำอาหารของข้ายอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่งข้าแสดงฝีมือสักหนึ่งสองดีไหม หัวหมูของจูซานทงหันอยู่ทางฉินมู่ยังคงไม่ตายกล่าวอย่างดุดันไอ้ลำดับเจ็ดแห่งปราสาทแผ่ไพศาลไอ้คนโตของบ้านเจ้าฆ่าพวกข้าไม่ได้ไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่ตรึงสะกดพวกข้าเอาไว้หรอก เจ้าไม่มีฝีมือนี้เด็กสาวร้องออกมาเจ้าสามารถใช้วรยุทธ์แต่พวกข้าใช้ไม่ได้มาทุบตีพวกข้านับว่ามีความสามารถตรงไหน ถ้าแน่จริงก็ปล่อยพวกเราออกไปต่อสู้กันซึ่งซึ่งหน้าหยาหยาใช้มือเดียวก็ฆ่าเจ้าได้ทั้งเป็นเป็นแล้ว หญิงซักผ้ารีบเข้าไปหาราชันชางตรวจดูสภาพร่างกายของเขาราชันชางลูบท้องของตนเองส่ายศีรษะและกล่าวว่าไม่ได้บาดเจ็บมากเพียงแต่ตัดผิวหนังเขาออมมือให้ สายตาของเขาแปลกประหลาดทอดไปจับที่ฉินมู่กระบี่นั้นของฉินมู่น่าสะพรึงกลัวไร้ปานเปรียบทลายฝ่าท่าไม้ตายของเขาเข้าไปตรงๆแม้กระทั่งทำลายมีดผ่าตัวตนบรรลุเต๋าของเขาได้ แต่ทว่าเมื่อกระบี่นี้ฟันมาถึงเอวเขาก็รั้งพลานุภาพกลับไปไม่มีความอำมหิตคิดแข่นข้า หากว่ากระบี่นี้ของฉินมู่ระเบิดพลานุภาพออกมาเขาก็จะถูกผ่าแยกด้วยกระบี่นี้อย่างแน่นอนผ่านการแปรสภาพเป็นสภาวะโกลาหลสภาวะไท่ชูสภาวะไท่ชืออสภาวะไท่สู้และสภาวะไท่จีในเสี้ยวพริบกลายเป็นส่วนหนึ่งของฟ้าและดินตายดับและสับสูญไป มือและเท้าของชายชราและหญิงเฒ่าคล่องแคล่วต่างก็ถลายลงมาจากพฤกษาเต๋าของตนเองตรวจสอบอาการบาดเจ็บของเขาค้นพบว่าไม่มีปัญหามากจึงค่อยโล่งอก จูซานทงกลอกตาหมูของเขาไปมาอย่างปั่นป่วนบนโต๊ะอาหารแต่ก็ไม่อาจขยับศีรษะได้มองไม่เห็นราชันชางก็ร่ำร้องออกมาเท่าประหลาดชางน้อย พวกเจ้าตายหรือยังบิดาจะเสี่ยงชีวิตกับเขาแล้วชายชรากล่าวเขาไม่เป็นอะไรมากบาดแผลเขาไม่สาหัสเท่ากับเจ้า สุกรโล่งอกดวงตาของเขาจ้องเบิกกว้างถลึงตาใส่ฉินมู่และกล่าวมารดามัน ต่อยตีกันตั้งนานกลายเป็นข้าบาดเจ็บที่สุดเจ้าทำลงคอได้ยังไงไอ้ลำดับเจ็ดแห่งปราสาทแผ่ไพศาลทำไมไม่ออมมือให้ข้าเหมือนพวกเขา ฉินมู่คว้าตะเกียบคีบหูหมูขึ้นมาหนึ่งชิ้นหญิงซักผ้ารีบกล่าว นายน้อยอย่ากินจูซานทงมีวิชาฝีมือแปลกพิสดารบ่มเพาะกายเนื้อไม่มีวันดับสูญขึ้นมา เมื่อเจ้ากินเนื้อของเขาเขาก็จะไปก่อตัวในร่างของเจ้ากลายเป็นสัตว์ประหลาดในท้องของเจ้า ฉินมู่วางหูหมูลงไปและก็วางตะเกียบด้วยกล่าวด้วยความอัศจรรย์ใจ วิชาฝีมือเช่นนี้ ข้าทิ้งเต๋ากระบี่เอาไว้ในบาดแผลของเขาป้องกันไม่ให้เขากลับมาเชื่อมต่อกันได้อีก เขายังจะไปก่อตัวในท้องข้าได้อีกหรือ สุกรกระหยิ่มยิ้มย่องกล่าวว่า วิชาฝีมือของบิดาผู้นี้ไม่ใช่สิ่งที่ดียอรัชฉานน้อยแห่งปราสาทแผ่ไพศาลอย่างเจ้าจะเข้าใจได้ บิดาผู้นี้ ฉินมู่สีหน้าแปรเปลี่ยนเอื้อมมือไปหยิบฝักกระบี่ภัยพิบัติดูทะมึงทึง ชายชรารีบเข้ามานั่งและกล่าวด้วยรอยยิ้มนายน้อยเจ็ดแห่งปราสาทแผ่ไพศาลที่นับถือล้ำค่าดุจหยกทองอย่าลดตัวลงไประดับเดียวกับสุกรเลย จะไม่เป็นการลดระดับตนเองหรอกหรือ นายน้อยโปรดเก็บกระบี่เถอะเก็บกระบี่เถอะ สุกรนั้นกล่าวด้วยรอยยิ้มหยัน เฒ่าประหลาดเจ้ากลัวเขาจริงๆนะหรือ นายน้อยใหญ่ยังฆ่าพวกเราไม่ได้เลยฉินมู่แค่นเสียงเฮอทันใดนั้นรัศมีของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งตัวคนก็เหมือนกับเสาศิลาจารึกอันคมกริบ ในฟ้าและดินผืนนี้ขาดเสาศิลาจารึกไปแท่นเดียวและในตอนนี้ปราณชีวิตปฐมโกลาหลในร่างของฉินมู่ก็แปรเปลี่ยนเป็นอักษรรูนปฐมโกลาหลชดเชยสิ่งที่ขาดพร่องไปอย่างเหมาะเจาะและทันใดนั้นทุกผู้คนก็สีหน้าแปรเปลี่ยน ทั้งห้าคนผงะถอยไปจากพลังอำนาจอันน่าสะพรึงกลัวในพริบตาถัดมาร่างของพวกเขาก็หายวับไปอย่างสิ้นเชิง ฉินมู่ลุกขึ้นยืนมองไปยังหมู่บ้านเห็นว่าข้างนอกหมู่บ้านนั้นเสาศิลาจารึกผิวราบเรียบดุจกระจกไม่ว่าจะเป็นชายชราหญิงเฒ่าราชันช้างเด็กสาวหรือจูซานทงก็ล้วนแต่ถูกกักเอาไว้ในกระจกไม่อาจขยับเขยื้อน แต่จูซานทงนั้นยังอยู่ในสภาพที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนเดิมไม่ครบสมบูรณ์ ทั่วทั้งหมู่บ้านมีก็แต่ฉินมู่กับคนอัมพาตบนเตียงป่วยไข้ที่ยังไม่ถูกกลากเข้าไปกักขังไว้ในเสาศิลา แม้ว่านายน้อยใหญ่จะได้รับมรดกยุทธจากเจ้าปราสาทแผ่ไพศาลมาโดยตรงแต่พยุหะเสาศิลาจารึกของเขาข้าก็เข้าใจไม่น้อยจะจัดการพวกเจ้าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับข้า ฉินมู่คลี่คลายลำดับอักษรรูนปฐมโกลาหลในร่างกายและกล่าวว่าท่านที่นับถือทั้งหลายเราจะสนทนากันดีๆได้หรือยัง ผู้คนทั้งหลายโล่งอกต่างก็ออกมาจากพื้นผิวกระจกของเสาศิลาประหลาดใจแกมงุนงง นายน้อยเจ็ดจะสนทนาเรื่องอะไรหรือชายชราเอ่ยถามฉินมู่นำแผนที่ภูมิประเทศของไทอีออกมาและเอ่ยถามไม่ทราบว่าท่านที่นับถือเคยเห็นภูมิประเทศในนี้หรือไม่ หญิงเฒ่าและชายชราเพ่งพิศดูเป็นนานสองนานต่างก็ส่ายศีรษะกล่าวว่าพวกเราถูกตรึงสะกดเอาไว้หลายกันจักรวาลไม่เคยเห็นแผนที่นี้ หญิงซักผ้าและเด็กสาวต่างก็ส่ายศีรษะราชันช้างโพล่งขึ้นมาทันใดข้าเคยเห็นนี่คือแผนที่การกระจายตัวของพฤกษาเต๋าในชั้นอวกาศนิรันดร์แห่งกันจักรวาลที่สิบหก